เอาอยู่เดี๋ยวนี้
สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะหม่อมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาเล่นแน่เจ้าค่ะ วันนี้เราจะไปดูทหารกันดีกว่าเริ่มตั้งที่ฉบับแรกกับเสียไทยรัฐนะเจ้าค่ะ เสนอเรื่องทหารไทยเก่งที่สุดในโลก โอ้โห ทหารไทยมีฝีมือล้ำเลิศมากอาวุธมีอานุภาพมากยอดเยี่ยมอย่างนี้น่าจะเป็นมหาอำนาจโลก
จี๊ดจี๊ด อะไรทำให้คิดแบบนั้นล่ะจี๊ดจี๊ด
อะไรที่ทำให้คิดแบบนี้น่ะล่ะก็ส่งพลซุ่มยิงเอาปืนบีบีกันติดกล้องส่องนกใช้กระสุนซ้อมไปยิงผู้ชุมนุมนะสิ
เหรอแล้วยอดตรงไหนล่ะ
โธ่ไม่ให้ยอดได้ยังไงเล่าก็ขนาดปืนปลอมกระสุนปลอมยังยิงจอกะโหลกปังตายจริงๆเป็นเบื่อเลยถ้าใช้กระสุนจริงปืนจริงจะตายกันแค่ไหนเชียว
โอ้ยเหยื่อสังหารโหดเดือนเมษาพฤษภา53น่าสงสารจริงๆเลย
ไอ้ยาฝีมือทหารหันล้ำเลิศสักขนาดนี้มหาอำนาจของโลกที่ว่าแน่แล้วยังไม่เท่าทหารหารไทยเลยนะเจ้าค่ะ <laughs> ตามต่อกันที่เดลินิวกับการ์ตูนขาประจำโดยขวเจ้าค่ะ
อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ ดาดาดาอผลซุ่มยิงออกมาเผยกับ DSI แล้วนะ
อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ เผยว่าอะไรล่ะ
ก็เผยว่าที่ยิงประชาชนตอนนั้นน่ะใช้กระสุนปลอม
ฮะ ใช้กระสุนปลอม แล้วเพิ่งจะมาบอกเนี่ยนะเฮ้ย ไอ้เราก็หลงเชื่อป้ายที่เขียนว่าเขตกระสุนจริงก็เลยเผลอตายไปจริงๆอย่างนั้นนะสิตายแล้วฟื้นกลับมาใหม่ก็ไม่ได้แต่แล้วสิเรา
อ๋อ งั้นเราแกล้งฟื้นไปได้มา
ไอ้ยาอย่างงี้ใครจะออกมารับผิดชอบกันล่ะเจ้าค่ะเอ้ยเอาล่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะเจ้าค่ะเดี๋ยวของขึ้นของขึ้นตอนนี้เจ้าละลีก่อนดีกว่าไปแล้วล่ะและสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ